น้องชายของภรรยาผมเป็นอาเซีย รับเหมาก่อสร้างเป็นที่รู้จักของคนมากมาย ทำงานเก่งดูดีมีความรู้ พูดจามีหลักการและเหตุผล มีคนเชื่อถือแต่กลับไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเท่าที่ควรเลย เพราะเหล้าเมาเสเพลเห็นไหมจ๊ะ เมาขับ ก็มีปัญหา เมาไม่ขับก็มีปัญหา เมาอยู่ที่บ้านก็มีปัญหาที่บ้าน เมาอยู่นอกบ้านก็มีปัญหานอกบ้าน เมาบนรถก็มีปัญหาบนรถแม้เมาเดี่ยวก็มีปัญหา กับตัวเองนี่ เมาไม่ดีเลย นี่นะจ๊ะ เมาจนทำให้บ้านแตกต้องแยกทางกับ ศรีภรรยา ลูกเต้าก็ขาดความอบอุ่น แยกกันไปคนละทิศคนละทาง น้องชายคนนี้ดื่มและเที่ยวจนไม่มีเงินเก็บ เพราะเอาเงินไปให้ ผู้ผลิต ผู้จำหน่ายสุราหมดบ่อยครั้งที่ไม่มีเงินไปดื่มเหล้า ก็ต้องแอบหยิบของในบ้านไปขาย เห็นไหมจ๊ะ มาอีกแล้ว ลักขโมยมาอีกแล้ว เอาของไปขายวันหนึ่งเขาก็ถูกฆาตกรรมอย่างลึกลับไม่มีผู้ใดทราบสาเหตุแน่ชัด แต่ตามที่ระบุในข่าวคือว่า ข่าวเขาบอกว่าเกิดจากการร่วมมือของสาวสวย4 คน ที่ทำงานอยู่ที่ร้านคาราโอเกะชื่อดังแห่งหนึ่ง ร่างของน้องชายภรรยาผมถูกหั่นแยกเป็นชิ้นๆยัดใส่ถังน้ำมัน200 ลิตรบ้างถุงดำบ้าง ถูกนำไปทิ้งตามจุดบริเวณต่างๆในจังหวัดชลบุรี คือแยกชิ้นส่วน ออกไปหมดเลยทำลายหลักฐานนะพูดง่ายๆขณะนั้นอายุก็เพียง40 ปี โอ้โหดโฉดสาเหตุการตายที่แท้จริงของน้องชายของภรรยาผมคืออะไรครับ ที่ถูกฆ่าหั่นศพ บุพกรรมใดเขาต้องมาโดนฆ่าซ้ำยังถูกหั่นศพอีก ตายไปแล้วเขาเป็นอย่างไรบ้างไปอยู่ที่ไหน ก็เคยผูกเวรกับผู้ที่ฆ่าเขามาไหมครับชายของภรรยาที่ถูกฆ่าตาย ถูกฆ่าตายเพราะ ปัจจุบันเมา แล้วก็จะไปปล้ำข่มขืนใจ จึงถูกฆ่าตาย แล้วก็ช่วยกันทำลายหลักฐาน เนี่ยเมาเห็นไหมเพราะมันมีน้ำเมา เนี่ยแล้วก็ช่วยกันทำลายหลักฐาน ส่วนกรรมในอดีต ก็มี ชาตินั้นก็เป็นชายต่างเมือง ได้พาหญิงโสเภณีไปเป็นเพื่อนกิน เพื่อนดื่ม สุรา นอกสถานที่ ออฟไปนะ แล้วก็ฆ่าเธอตาย เพราะเธอไม่ยอมร่วมมือในการอยู่ร่วมกัน ดังนั้น ก่อนตายเธอผูกเวรเอาไว้ ได้ผลัดกันฆ่ามาหลายชาติแล้วผลัดกัน ชาตินี้มาเจอกัน เวรที่ผูกไว้จึงทำให้มาฆ่ากันอีกจ้ะแต่เรื่องมันผ่านไปแล้วก็ควรให้อโหสิกรรมกันไปนะจ๊ะ ตายแล้วก็ไปอยู่มหานรกขุมห้า เพราะกรรมดื่มสุรา ที่ดื่มสุราก็เพราะว่ามีสุราขาย ที่มีสุราขายเพราะมีคนโรงผลิตสุราโรงงานผลิตสุรา เพราะนั้นพอดื่มไปแล้วเนี่ย จึงดิ่งไปในมหานรกขุมห้าทันทีด้วยจิตที่เศร้าหมอง กำลังโดนนายนิรยาบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนแรงอยู่ ด้วยความทุกข์ทรมานมากจ้ะ ยังรับบุญไม่ได้หรอก ถ้าจะอุทิศบุญไปบุญก็จะไปคอยที่ยมโลก แต่ก็ควรทำบุญอุทิศไปให้ บุญจะได้ไปคอยยมโลกพอพ้นจาก มหานรกแล้วก็ ไป ยมโลกมาอะไรก็ไปรับบุญตรงนั้น